ญาญ่าอุรัสยาเผยโมเมนต์สุดประทับใจ ร่วมงานหมากคิมพร้อมเผยอยากแต่งเหมือนกันอาจเป็นปี 2025 หลังจากหมากปริญและคิมเบอร์รี่จูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ที่ประเทศอิตาลีเป็นที่เรียบร้อย ภายในงานก็ประกอบไปด้วยเหล่าเพื่อนพ้องและครอบครัวร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง แต่ที่ขาดไม่ได้เลย คือคู่เพื่อนรักอย่างณเดชน์คูกิมิยะ และญาญ่าอุรัสยา ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในวันนั้น และยังบอกอีกว่าตื้นตันจนร้องไห้ไปหลายรอบ ถึงกับตาบวมเลยทีเดียว ล่าสุดเจอตัวญาญ่าออกมาเปิดใจว่า ดีใจกับเพื่อนมากๆ รู้สึกว่าความฝันของเพื่อนสำเร็จเรียบร้อยในรูปแบบงาน ที่สำคัญพี่หมากกับคิมแฮปปี้มากๆ รู้สึกชื่นใจดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนั้น บรรยากาศเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่น ส่วนเรื่องแต่งงานของเรา พี่แบร์บอกปีหน้ายากมาก ไม่รู้ว่าจะได้ไหม คือเรามีความต้องการกันพอสมควร อาจจะปีถัดไปด้วยซ้ำ อาจจะปี 2025 คือเราตัดสินใจกันไม่ได้ ติดหลายๆ อย่างเลย ยังไปไม่ถึงวันแต่งเลยค่ะ ถ้าได้วันเดี๋ยวจะรีบมาบอก ตอนนี้ยังไม่ฟันธง